สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 นะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold โดยสรุปภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงวิ่งในกรอบและถูกกดดันจากเฟดที่ถึงแม้ว่ายังจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ แต่ยังคงมีแนวโน้มนะครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งในไตรมาสสุดท้ายนี้ จึงส่งผลให้ราคาทองคำอยู่ในจุดที่รอเลือกทางอีกครั้งนั่นเองครับ เรามาติดตามกันนะครับในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมีมุมมองต่อทิศทางราคาทองคำอย่างไร สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์กันยายนก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ ราคาทองคำ ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบหลังจากที่ เฟดคงดอกเบี้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคอมเมนต์ ของเฟดที่มองว่าภาวะเงินเฟ้อนั้น ยังอยู่ในสภาวะคุกคามและจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้ง เป็นอย่างน้อย ประเด็นตรงนี้นำมาสู่การ ปรับตัว แข็งค่าของดอลลาร์เล็กน้อย แม้ว่าดอลลาร์เนี่ยมันเหมือนกับขึ้นมารอแล้วพอสมควรที่ระดับ 105.5 ก็เรียกว่าดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นบ้าง นะครับแล้วก็ ราคาทองคำก็มีแรงเทขาย โดยที่มีบางช่วงที่ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวสูงขึ้นไปที่ระดับ 1,945 ตอนก่อนที่จะมีการแถลงของเฟด แต่หลังจากที่มีการแถลงแล้วเนี่ย ก็มีแรงเทขายทำกำไรลงมา รวมทั้ง SPDR ด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ ทองไทยนั้น ขึ้นไปทดสอบไฮเดิมที่ 32,950 ก็มีการเทขายแล้วก็ปรับตัวลดลงมานะครับเช้านี้จะอยู่บริเวณ 32,650 ถึง 700 นะครับในขณะที่ เงินบาทเองก็ยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่า โดยเงินบาทอ่อนไปถึง36 บาท 70 75 สตางค์ ก็เรียกว่า ความผันผวนในตลาดการเงินนั้น ยังคงมีอยู่จากประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ประเด็นเรื่องของภาวะเงินเฟ้อยังเป็นประเด็นที่ ทุกฝ่ายเป็นห่วงก็เรียกว่า เงินเฟ้อลดลงแต่ว่าเนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ย ในช่วง1เดือนมานี้ปรับตัวสูงขึ้นมาเลยตลอด จนน้ำมันมาอยู่ที่บริเวณ90เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งในราคาน้ำมันดิบ ซึ่ง สูงสุดในรอบ10เดือน สูงสุดในรอบ10เดือนก็ เป็นตัวที่ทำให้ตลาดคิดว่าเรื่องของภาวะเงินเฟ้อนั้น คงจะยังคุกคามสหรัฐอเมริกาและจำเป็นที่ต้องขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งทำให้ประธานเฟด ในบางคนก็เริ่มหลายๆท่านเลยออกมาบอกว่า คงจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้า ก็สภาวะเงินเฟ้อก็ยังคุกคามนะครับ สำหรับเศรษฐกิจโดยองค์รวมของไทยก็ยัง อยู่ในสภาวะอ่อนแอแม้จะได้รัฐบาลแล้วแต่ว่า สภาวะการบริหารจัดการยังคงต้องใช้เวลา นะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งผลใดๆนะครับ แล้วก็การส่งออกก็ยังไม่ค่อยดี นะครับบางท่านก็ให้ความเห็นว่าถ้าเงินบาทอ่อนก็น่าจะดีต่อการส่งออก นะครับเพราะว่าก็จะทำให้ผู้ส่งออกได้เงินเยอะขึ้น ฉะนั้นโดยภาพรวมของตลาดเนี่ยก็เป็นลักษณะของการปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองไทยจาก ค่าเงินที่อ่อนค่าลง ในขณะที่ทองคำของตลาดโลกเนี่ยก็ เรียกว่ามาทรงตัวบริเวณระหว่าง 1,910 ถึง 1,920 เหรียญนั่นเอง ก็ยังไปไหนได้ไม่ไกลนะแล้วก็มีแรงกดดันจากการที่ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกายังมีผลตอบแทนที่ยังสูงอยู่ แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐอเมริกายังเป็นตัวแปรที่แข็งค่าอยู่เช่นกัน ดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ผมก็ยังคาดว่า ขึ้นกับคอมเมนต์หลักของตลาดว่าจะเอาอย่างไร นะครับของประธานเฟดต่างๆว่าจะเข้ามากระทบกับตลาดมากน้อยแค่ไหน แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดโดยองค์รวมเนี่ยรับรู้ข่าวหมดแล้ว นะครับก็ขึ้นกับ ประเด็นที่จะมาเล่นกันต่อไปดังนั้นก็ หวังใจว่าพวกเรา ที่เป็นนักลงทุนทองคำก็คงจะต้อง ติดตามดูกันต่อไปนะครับ ในช่วงนี้อาจจะไม่หวือหวานักเท่าไหร่ โชคดีและสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่นะครับในวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ